สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถครอบครัวนะฮะกลับกันมาแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาตัวขับ สี่ มาให้ดูนะนะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะนะครับสวยๆเลยพี่ สองจุดแปด วี นะปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ออกห้างอยู่มาล้านห้าล้านหกนะนะครับเป็นตัวขับ สี่ เลยนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับผมเลขไมล์ไม่สูงนะเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน ครับพี่นะครับนะถือว่าไม่สูงนะฮะสำหรับปี สิบเก้า นะครับนะยังอยู่ใน เขาเรียกว่าไงพอดีใช้งานพอดีนะนะครับพอดีประมาณ สาม สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีนะครับปีละประมาณหมื่นสองหมื่นโลประมาณนี้นะครับนะถือว่ายังอยู่ในการใช้งานที่ปกตินะครับแต่ถ้าเกินปีละ สามหมื่น อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเยอะนะครับนี่นะใส่ลักตัว Sigma โฟร์ นะครับนะฮะชัดๆคันนี้เป็นตัวขับสี่นะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะภายในจะแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับจะเป็นสีเขาเรียกว่าสีหนังจะเป็นสีเหลืองชามัวนะครับสีส้มชามัวเหลืองชามัวประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับรถสวยมากพี่คันนี้นะครับได้เป็นกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มประมาณหกสิบนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะนะครับนี่สภาพประมาณนี้เลยนะครับมีบางส่วนที่ไม่ได้เก็บให้เพิ่มเติมนะฮะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนะฮะหลังคาสวยๆนะครับเป็นลอนสวยเลยนะครับกระจกเดิม นะฮะโตโยต้านะครับนี่นะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คำเตือนด้วยนะสำหรับตัวปี สิบเก้า นะครับสภาพสวยๆโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับแล้วก็เม็ดตัว Daytime Running Light นะครับครบ ห้า เม็ดนะฮะไฟสปอตไลท์มีมาให้นะครับได้ทะเบียนนี้นะครับ ห้าสามแปดหนึ่ง นะครับฝากระโปรงหน้านะนะครับจะอยู่สภาพประมาณนี้พี่นะต้องแจ้งไว้ก่อน นะฮะไม่ได้เก็บให้ใช่ไหมนะอาจจะโดนพวกสะกดสะเก็ดหินนะฮะ ฆ่าแมลงอะไรเงี้ยนะครับมีบ้างนะครับ ที่ไม่ได้เก็บเพราะพี่จะได้สีเดิมนะครับผมถือว่าพี่ได้สีเดิมไปเลยนะสีเดิมติดรถเลยนะครับถ้าเก็บนะฮะสภาพมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับสีจะต่างกันแน่นอนนะครับแต่คันนี้ถือว่าได้สภาพเดิมได้รถมือสองสภาพเดิมมีเสน่ห์นะครับถือว่าได้ได้ความเดิมๆของตัวรถนะครับนะฮะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะพี่นะนะครับได้เป็นสีดำตัวสนิทเลยคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ มาต่อกันในส่วนของภายในกันนะครับนะฮะสำหรับคันนี้นะอย่างที่ผมบอกนะครับภายในสีเบาะจะแตกต่างและก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับกับ รุ่นตัว สองจุดสี่ วี ที่เป็นตัวสีน้ำตาลเข้มๆเมล็ดกาแฟนะครับแต่สำหรับสำหรับคันนี้นะจะเป็นออกสีเป็นผ้าชะมัวนะนะครับออกเหลืองๆส้มๆนะครับถือว่ามีเสน่ห์นะนะครับคล้ายๆรถยุโรปยี่ห้อหนึ่งนะฮะเบาะจะเป็นสีนี้เลยแล้วก็พอตัดกับสีดำมันจะดูค่อนข้างหรูหรานะนะครับนี่นะฮะสภาพสวยๆคันนี้ผ่านการปรับสภาพแล้วนะครับนะฮะเบาะด้านหน้านะครับปรับไฟฟ้านะขึ้นลงนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับเบาะอยู่ในสภาพเดิมๆสวยๆนะฮะปีกเบาะไม่มีล้มนะพี่นะนะครับแล้วก็ตัว stitching นะครับของของด้ายนะนะครับสวยๆเลยพี่นะฮะไม่มีขาดนะครับนี่นะฮะเบาะ นะฮะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีขาวไม่มีคราบเหลืองจากปกติเราจะพบเห็นพวกคราบเหลืองนะฮะคราบเหลืองพวกนี้เนี่ยเวลาติดเบาะนะครับนะโดยเฉพาะเบาะพวกสีเบจนะจะเห็นได้ชัดนะครับแต่คันนี้ไม่มีนะฮะ คราบพวกนั้นนะจะเกิดจากการที่ คนนั่งนะฮะใช้ครีมกันแดดหรือครีมทั่วไปนะฮะนะครับแล้วก็ ทาแล้วก็มันนั่งติดเบาะนะครับเวลาโดนแดดมันก็ติดจะติดเหลืองนะครับจะติดเหลืองหน่อยนะฮะสภาพภายในคันนี้ถือว่าโอเคเลยครับผมว่ามี แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงเป็นก้านนะครับผมนะฮะแล้วก็คอนโซลสวยๆไม่มีคราบกาวด้วยนะครับ cool box นะฮะ นี่ตัวนี้เป็น soft touch นะนะครับแล้วก็ได้จอเดิมของ Toyota นะครับกล้องถอยจอ touch screen มีมาให้ นะฮะแอร์ปรับ auto นะครับแล้วก็เป็นตัวดิจิตอลนะครับแล้วก็ลายไม้ลายไม้ยังเป็น ลายไม้แบบเดิมอยู่นะครับแต่ตัว สองจุดแปด ความเขาเรียกว่าสีของลายไม้จะออกเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ นะฮะลายไม้จะเป็นสีสีน้ำตาลเหมือนไม้เลยนะครับนะทั้ง สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับลายไม้ที่ให้มาและจะไม่ได้ลงแลกเกอร์เงานะนะครับจะจะประมาณนี้นะครับจะออกด้านๆหน่อยนะครับก็ถือเป็นธรรมชาติดีนะครับ traction control มีมาให้นะครับ auto start stop มีมาให้นะแล้วก็ eco mode power mode นะครับมีมาให้หัวเกียร์นะฮะไม่มีช้ำด้วยนะชัดไหมนี่ชัดแล้วนะนะครับสวยๆนะครับตรงนี้เป็น soft touch หมดเลยนะสำหรับตัวที่เป็นสีเบาะหนังนะครับนี่สีหนังนะนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ airbag เจ็ดใบนะครับด้านบนนะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นลายไม้เหมือนกันนะแต่เป็นสีสีเทานะครับสอดคล้องกับตัวสีด้านล่างนะฮะนี่เนี่ยพูดง่ายๆว่า สองจุดแปด นะครับลายของเขาจะเป็นสีเทาสำหรับตัวลายไม้นะนะครับหนังนะฮะหุ้มพวงมาลัยสวยๆแน่นๆนะครับ cruise control มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นนี่นะฮะ เกียร์ paddle shift นะครับมีมาให้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ push start นะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งแผงประตูด้านข้างนะครับนะไม่มีช้ำที่นะฮะสภาพสวยๆนะสำหรับเลขไมล์แสนโลนะครับ นะฮะนี่นะฮะสีดำนะครับผมไม่ลงเม็ดอาร์นะครับซีลกาวเดินน้ำฝาแล้วก็ยางเสียงแน่นๆนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะซีลกาวนะฮะแล้วก็นี่นะไม่ลงเม็ดอาร์นะครับนะเรียงกันสวยๆนะครับเห็นถึงนี่นะฮะเขาเรียกว่าคุณภาพของตัวสีนะครับความเดิมของมันนะตรงนี้นะ เป็นสีเปลือกต้มเลยนะครับเป็นสีเปลือกส้มแลกเกอร์ยังเป็นเปลือกส้มอยู่นะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยคันนี้จะติดฟิล์มออกแนว luxury หน่อยออกเขียวๆเทาๆนะครับนะฮะถือว่าสีเนี้ยสีของ luxury เลยนะครับ กาบขึ้นลงนะครับนะฮะแล้วก็ตัว scuff plate นะครับนี่ไม่มีช้ำพี่นะฮะ ค่อนข้างโอเคนะนะครับคนใช้ค่อนข้างดูแลแล้วก็ผ้ายางรองพื้นนะฮะตัวนี้เป็น สาม ดี ด้วยนะ นะครับเอ่อคนที่รู้จัก สาม ดี จะเข้าใจนะนะครับผ้ายางผ้ายางตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นของดีของดีมากเลยพี่นะครับชุดหนึ่งน่าจะมีหลักพันนะสองสามพันอยู่นะครับสำหรับตัวผ้ายางตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว Fortuner นะครับถ้าเต็มชุดนะน่าจะมี สี่ห้าพันนะครับแล้วก็แสนโลนะฮะนี่จะจะสึกประมาณนี้นะพี่นะตรงมุมนะฮะนี่นะสำหรับแป้นเบรกนะครับ นะนอกนั้นก็สภาพปกตินะฮะค่อนข้างสวยเลยทั้งคันนะครับ stitching ต่างๆนะครับตัว soft touch ข้างบนสวยๆนะครับจุดห้อยโหนจุดยึดต่างๆขึ้นลงนะครับมีให้เฉพาะคู่หน้านะสำหรับตัว Fortuner อ่ะโอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันครับ มา กุญแจนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ของตัว Fortuner นะครับนี่เป็นแบบนี้ แล้วก็มีล็อกปลดล็อกนะครับแล้วก็ค้นหาตัวรถนะครับอ่ะโอเคมาครับสตาร์ทครับ push start หนึ่ง สอง สามไปครับ ชึ่งเดียวติดนะพี่นะนะครับ หน้าจอสวยๆนะฮะกราฟิกขึ้นมาแล้วนะ เลขไมล์ที่ปรากฏครับหนึ่งแสนกับ สองพันกว่าโลเท่านั้นเองนะครับนะฮะถือว่าใช้งานน้อยนะนะครับถือว่าใช้งานน้อยแล้วก็ค่อนๆไปทางกลางๆปกตินะครับ นะฮะเอ่อจอมีเชื่อมต่อได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะนะครับเอากดตัวลงก่อนนะครับมีเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแล้วก็เอ่อ Navi นะครับมีมาให้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน นะเอาดูกล้องถอยหน่อยหนึ่งสองสามไปครับ กล้องถอยค่อนข้างชัดนะนะครับนะตามสไตล์ของตัวโตโยต้าเลย นะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่นะฮะแอร์นะครับปรับดิจิตอลปรับออโต้ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างลงไปอีกนะจุดเชื่อมต่อที่เป็นตรงนี้นะ power outlet นะครับมีมาให้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ถ้าเป็นตัวสองสี่จะไม่มีนะแล้วก็ช่วยเหลือขึ้นลงนะฮะตรงทางลาดชันนะครับนะ W Axis นะครับแล้วก็นี้เป็นเกียร์ขับสี่นะพี่นะนะครับเห็นไหมเอ่ย นะครับเอ่อ four low four high นะครับ เอส ทู เอส โฟร์ นะครับแล้วก็ แอร์ โฟร์ นะฮะถือว่าโอเคเลยพี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับอุณหภูมิหน่อย เนี่ยกด เอ ซี ก่อนว่าถึงทำไมไม่เย็น <laughs> นะลืมกด เอ ซี พี่นะครับตรงนี้เป็น soft touch ของ cool box ด้านในนะครับมี เก็บของเก็บของได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับแผงบังแดดนะครับมี กระจกมาให้นะครับไฟติดด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะ ที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะฮะ มีกระจกม่านบังแดดมีที่ใส่แว่นอ่า มีไฟให้นะครับตัวนี้คือจุดของตัวติดตั้งตัว Airbag นะครับ ก็คือมีคู่หน้านะครับแล้วก็คานตรงนี้นะครับ คาน A ด้านหน้าตัวอ่าใช่ใช่คาน A เสา A นะครับจากด้านหน้านะนะครับก็แล้วก็ด้านหลังนะฮะตรงหัวเข่าก็มีนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องนะครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวไปต่อในส่วนของด้านหลังแถวสอง นะฮะ โอ้โหสวยจริงๆพี่คันนี้นะสีดำสนิทนะแม้แม้ว่าไม่ได้เก็บตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับแต่ตัวรถยังถือว่าผมว่าสมบูรณ์นะนะครับเอ่อนี่คือเหตุผลนะถ้าไม่ได้เก็บข้างหน้าก็คือมันจะมันเหมือนกับมันจะ drop ไปไปหนึ่งส่วนนะครับว่ามีการเก็บสีตรงฝากระโปรงนะฮะดังนั้นเนี่ย ให้สีเดิมๆทั้งคันเลยดีกว่านะครับนะแล้วก็ปล่อยฝากระโปรงที่เป็นตัวสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆด้วยนะนะครับถือว่า พี่ได้สีเดิมแล้วกันนะครับได้สีเดิมไปนะครับนะประมาณนี้นะครับแผงประตูด้านหลังนะครับนี่สภาพนี้ นะฮะก็ตกแต่งด้วยตัวหนังสีสีชามัวนะนะครับสวยๆไม่มีเขาเรียกอะไรอะนะฮะซีลกาวเดิมทุกฝานะครับนะฮะรูปไปไม่มีสากนะครับใส่ลักตัว Fortuner นะครับถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี นะตรงนี้จะเป็น ที อาร์ ดี นะครับแล้วก็กระจกเดิมโตต้านะครับกระจกเดิมโตต้านะครับด้านในนะเบาะผม เอ่อผมผมว่าสวยมากนะนะครับกับสีนี้นะครับนะสวยมากนะฮะเพราะมันจะขับในเรื่องของความเด่นของตัวเบาะและก็ตัวด้ายนะครับแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ นะ สองจุดสี่ ผมว่ายังยังเดิมๆอยู่นะครับยังยังไม่ขับสีเท่านี้นะครับมันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยเวลาอยู่กับสีดำนะฮะไอตัวเบาะนะครับตัวชุดแต่งต่างๆนะครับนี่นะตรงแผงประตูมันจะขับความความเด่นลวดสีของมันนะครับออกมานะทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับ power outlet ที่เป็นตัว สิบสอง โวลต์นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ไฟบ้านนะครับนะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบ วัตต์นะครับแล้วก็มีผ้ายางของ สาม สาม ดี นะนี่นะฮะทนนะครับนะฮะ นะฮะลองไปหาข้อมูลดูนะฮะตัวนี้ผมถือว่าเอ่อถ้ารถใช้ตัวเนี้ยผมว่าถือว่าใช้ของแพงใช้ของดีด้วยนะครับแล้วก็ทนด้วยนะครับอ่ะมาดูการเข้าสู่แถวสามกันหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ นะฮะจังหวะเดียวขึ้นเลยนะครับพรม สาม ดี โอ้โหมีให้ถึงตรงนี้เลยนะนะครับยกเว้นตัวข้างหลังนะนะครับไม่ได้มีให้เบาะเป็นเบาะแขวนนะครับนะฮะอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวผมไปเปิดประตูฝาท้ายก่อนนะครับเอ่อล้อนะฮะเป็นของยางเป็นของ Nexen นะครับยางจีนนะผมบอกกันนะ ยางจีนนะฮะผลิตสัปดาห์ที่ เอ่อไปปลายปีสัปดาห์ปลายปีของปียี่สิบเอ็ดนะอ่าปลายปีของปียี่สิบเอ็ดพี่นะครับยางปลายปียี่สิบเอ็ดตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองปีสามปีนะครับเดี๋ยวดูคุณภาพให้ได้ไหมนะนะครับเดี๋ยวดูคุณภาพให้ใครสนใจก็เดี๋ยวคุยกันเรื่องของยางได้นะครับแล้วก็ด้านบนนะสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกโดยสามนะครับคลิปฉลามด้านบน นะครับนี่ด้านหลังกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับผมถ่ายเอากล้องถ่ายเข้าข้างข้างก็เรียกอะไร เผชิญหน้ากันเมื่อไหร่จะเห็นตัวเองทุกทีเลยเพราะมันเป็นรถสีดำนะครับอ่าสัญลักษณ์ตัว Fortuner นะครับนะสัญลักษณ์ตัว Sigma โฟร์นะครับ ด้านหลังไฟท้ายนะสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับไม่มีละอองน้ำนะครับไม่มีน้ำขังนะถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวไฟกันนะนะครับด้านหลังไม่มีเซ็นเซอร์นะนะครับไม่มีจุดเซ็นเซอร์ถอยให้นะฮะยางอะไหล่นะครับมีให้ครบถ้วนนะครับโอเคเดี๋ยวเปิดฝาท้ายกันหนึ่ง สอง สามปั๊บ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ นี่ นะถือว่า เ, เสียงไม่ดังนะปกติ Fortuner จะมีปัญหาตรงนี้นะครับเวลาเปิดฝาท้ายโช้คโช้คไฟฟ้าเนี่ยชอบดังนะแต่คันนี้ไม่ดังนะครับแต่ดังก็มีวิธีแก้พี่ก็ฉีดโซแนกแค่นั้นเองนะฮะไม่ยากนะพี่นะโคมไฟเดิมๆพี่นะต้องเป็นของสเตลเล่นะครับนะโคมไฟเดิมโตโยต้าต้องเป็นของสเตลเล่ของไทยเบิกศูนย์นะครับแล้วก็ น็อตนะฮะไม่มีขยับนะน็อตไม่มีขยับน็อตฝาท้ายนะนะครับ กระบอกโช้คไฟฟ้านะครับดันได้สุดกระบอกนะฮะด้านหลังต้องแจ้งไว้นะฟิล์มเสียนะผมนะฟิล์มเสียบางจุดนะครับไม่เปลี่ยนให้นะครับพี่นะนะครับไม่เปลี่ยนให้นะครับถ้าเปลี่ยนสีมันจะเพี้ยนเลยนะครับคันนี้ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะไม่งั้นสีจะเพี้ยนบานเดียวนะครับนะขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะพี่นะขายตามสภาพแล้วกันนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับ นะฮะแล้วก็รางน้องรางน้ำนะครับเป็นนมเป็นอาร์คสวยๆนะครับรูปไปไม่มีสั่งนะครับโคมไฟสแตนเล่นะนะครับโคมไฟสแตนเล่นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะครับจุดพักของต่างๆนะฮะผมจะให้ดูตรงนี้นะฮะว่าช้ำไม่ช้ำนะครับ นะถือว่าโอเคเลยพี่นะนะครับ นี่นะฮะมีสกิดนิดนึงนะนี่ตรงนี้นะครับ นะถ้ามีผมจะแจ้งให้เห็นนะครับผมจะบอกเลยนะครับถ้าอ่าแล้วก็ลูบไปฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เบาะเป็นเบาะแขวนนะครับตรงนี้มีไฟให้หนึ่งจุดนะครับนี่นะสายครอบครัวสายแคมปิ้งนะฮะผมว่าลงตัวเลยนะฮะสำหรับครอบครัวนะครับนะแล้วก็สายแคมปิ้งท่องเที่ยวนะครับทุกครั้งที่มอง Fortuner นะผมจะมองเห็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะเยอะแยะไปหมดเลยพี่นะทั้งภูทับเบิกทั้งทางเหนือเชียงรายเชียงใหม่นะครับรวมไปถึงทางใต้ที่เป็นทะเลสวยๆนะครับจะนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวเลยถ้ามองเห็น Fortuner นะครับด้านบนนะฮะแผงท้ายนะครับ นี่นะฮะสภาพมีสกิดนิดนึงนะนี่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 นะครับตรงนี้นะพี่นะนะครับ แล้วก็จุดนี้ นะครับอ่ะประมาณนี้นะ คราวนี้ได้ขับสี่นะพี่นะต้องบอกว่าได้ขับสี่ Sigma โฟร์ นะครับ นะฮะถือเป็นตัวท็อปในรุ่นปกตินะ สองจุดสี่ วี ขับสี่ Sigma โฟร์ นะครับนะสตรงสแตมนะครับยังอยู่นะซินกาวเดิมทั้งฝานะสภาพสวยๆเดิมๆพี่นะครับสำหรับคันนี้นะฮะมาดูฝั่งซ้าย แผงประตูด้านข้างนะครับ นะฮะเดิมๆนะฮะสวยเลยทีเดียวนะ อย่างที่บอกนะครับสีนี้พออยู่สีดำเนี่ยมันจะขับนะฮะสวยขึ้นเลยทีเดียวนะครับโดดเด่นเลยนะนี่ดูสีเบาะนะครับ นะฮะ ก็ไม่มีล้มนะนะสวยๆนะครับไม่มียับด้วยนะตึงๆเลยพี่คันนี้นะครับด้านหลังแทบจะไม่ดั้งนะ นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับต้องบอกก่อนนะฮะบันดงบันไดสวยๆนะฮะไม่มีคดไม่มีงอไม่มีแตก นะครับ นะไม่มีครูดด้วยนะแผงประตูด้านหน้านะครับสภาพนี่นะฮะ สวยจริงๆนะ นะฮะทั้งคันพี่ นะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับเหมือนคนขับเลย นะครับ พี่ดูเบาะฝั่งคนด้านหน้านะครับนะถือว่าโอเคเลยนะ นะคุณภาพของตัวเบาะนะครับนะใช้ได้เลย นะครับไม่ช้ำนะไม่มีช้ำพี่นะฮะจุดขึ้นลงต่างๆนะครับตัว สแคปเพจแล้วก็ตัวกาบบันได นี่สวยๆนะครับผ้ายาง สาม ดี นะฮะใช้ได้อีกยาวนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับตอนนี้ให้ดูแล้วแต่ต้นคลิปนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีมาให้นะเดิมๆเลยพี่คันนี้ได้ความเดิมนะฮะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับสี่นะครับนะโดนใจใครบ้างครับพี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของการสตาร์ทเครื่องแล้วก็ห้องเครื่องครับ มาครับมาต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะนะครับเอ่อเปิดไฟนะฮะครบทุกดวงนะครับนะตั้งแต่ไฟปกตินะครับไฟสองทางปกติ Daytime Running Light นะครับติดนะฮะครบทุกห้าเมตรนะครับแล้วก็ไฟขอทางไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ด้านล่างนะจะเป็นไฟสปอตไลท์นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับฝั่งนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับติดนะนะครับฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังด้านท้ายนะครับไฟของ Fortuner โฉมนี้จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นะครับนี่นะไม่มีไอ้น้ำไม่มีรองน้ำนะครับ นะสภาพสวยๆติดทุกดวงนะครับนะฮะไฟเลี้ยว นะครับไฟขอทางนะยกเว้นไฟเบรกกับไฟถอยนะผมให้ดูไม่ได้นะพี่นะนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้านะครับของห้องเครื่องนะ เอ่อคันนี้ได้เป็นเครื่องรหัส หนึ่ง จี ดี นะ เลขรหัส หนึ่ง จี ดี สอง อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับพละกำลังถือว่าเหลือๆนะพี่นะนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับโอ้โหเหลือๆเลยนะฮะไปได้ทุกที่พี่ที่มีทางนะนะครับนะฮะธุรกันดารก็ไปได้นะครับ ด้านหน้านะครับคานบนด้านหน้านะนี่นะฮะ คานบนหม้อน้ำนะครับเปิดมาก็เจอเลยพี่นะการละลายของตัว ขอบยางด้านในฝากระโปรงนะครับนะฮะคันนี้คานแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ฝั่งตรงนี้นะฮะพลาสติกนะครับปิดด้านหน้าด้านบนนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะสภาพสวยๆนะฮะ จุดแต้มสีต่างๆนะโอ้โหคันนี้เข้าศูนย์ตามปกติแล้วฮะรถหน่วยงานนะ นะครับ แก้มขวานะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับพี่โอ้โห สุดจริงๆพี่นะฮะคันนี้นะครับ ซีลกาวเดินฝานะครับโลโก้เมนอาร์คสวยๆด้านบนนะครับ ซีตัวสแตมนะฮะยังอยู่เม็ดอาร์คมองให้เห็นมองเห็นชัดอยู่นะนะครับฝั่งนี้นะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะผมต้องใช้ไฟช่วยนะเพราะมันเป็นสีดำพี่นะฮะแล้วก็ตรงแผงฉนวนความร้อนนะครับแน่นๆนะฮะไม่มีไม่มีตกท้องช้างนะครับมาดูอุปกรณ์ภายในตัวตัวรถนะ ฝั่งนี้ เห็นนะน้ำมันเบรกพี่นะน้ำมันเบรกอยู่ในระดับนะครับผมนะฮะแล้วก็ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับกรองอากาศนะฮะแล้วก็นี่นะสีชมพูพี่น้ำสีชมพูกล้องหมุนหน่อยลูกกล้องหมุนหน่อยเห็นนะ <laughs> นี่นะ นะฮะถังพักน้ำนะครับประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วพี่ด้านในนะครับตัวประกบนะนะครับที่เป็นตัวประกบ นะฮะท่อนบนท่อนล่างนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะลองตัวประเก็นนะนะครับสวยๆแห้งๆด้านล่างเป็นเทอร์โบนะครับแล้วก็ท่อเสียด้านล่างนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะน้ำมัน power นะครับแบตเตอรี่ครับน้ำมันฉีดล้างกระจกด้านหน้านะครับแล้วก็ กรองโซล่านะครับ มาดูในส่วนของแผ่นเพจ มาใกล้ๆเลยพี่แผ่นเพจนะครับนี่นะฮะชัดไหมเอ่ย นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะ นะฮะน่าจะชัดแผ่นเพจถือว่าปกตินะครับนะไม่มีงอไม่มีโค้งนะครับไม่ถูกดัดให้ตรงนะฮะแล้วก็ไม่ได้ดุกตอกด้วยนะครับอยู่ในสภาพพร้อมใช้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับกับ Toyota Fortuner นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับมาครับสำหรับตัว Toyota Fortuner คันนี้นะฮะ สองจุดแปด วี นะฮะ Sigma โฟร์ นะครับผมนะฮะขับสี่ นะฮะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวขับสองได้นะครับนะมีตัวลูกบิดอยู่นะฮะในในตรงคอนโซลด้านหน้านะครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของการขับสี่ขับสองนะฮะแล้วก็ตัว โฟโล นะฮะซึ่งเป็นเกียร์ที่หนืดที่สุดนะครับสำหรับฝ่าฟันอุปสรรคนะทางธุรกันดารต่างๆนะครับทางโคลนทางเลนนะนะครับตรงนี้ต้องไปตรงนี้เลยนะครับนะไม่ได้วิ่งเร็วๆแล้วปรับเอ่อ โฟร์ แอล โฟร์ นะพี่นะนะครับอันนี้ทำไม่ได้นะครับนี่นะฮะถือว่าโอเคเลยนะออกห้างอยู่ล้านห้าล้านหกพี่คันนี้พี่โดนขายอยู่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับไม่ข้ามหนึ่งล้านนะถือว่าได้รถคุณภาพอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวขับสี่ Sigma โฟร์ คันนี้นะครับค่อนข้างหายากแล้วนะสำหรับ Sigma โฟร์ นะสำหรับตัว Fortuner นะครับส่วนมากที่เราเห็นก็คือตัว สองจุดสี่ วี นะฮะแล้วก็ตัว สองจุดแปด เป็นตัวขับสองนะครับ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ราคาในท้องตลาดที่ออกป้ายแดงตอนนั้นค่อนข้างสูงนะครับนะสูงเลยแหละพี่ล้านหกนะครับประมาณนั้นนะล้านห้าล้านหกประมาณนั้นนะครับเอ่อพอเป็นตรงเป็นมือสองนะครับถือว่าราคายังแข็งอยู่นะนะครับบางที่ล้านกว่านะครับยังแตะล้านอยู่นะครับสำหรับเพชรโดน เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะออกได้ทุกอาชีพนะพี่นะนะครับสนใจก็โทรหาผมด้านล่างนะครับเบอร์นะฮะศูนย์เก้าสาม สองหกเก้า เก้าแปดเก้าแปดนะครับนะอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะหรือจะเกษียณอายุก็ได้นะนะครับเดี๋ยวดูในเรื่องของปีเกษียณอายุด้วยนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะมีสลิปเงินเดือนมีหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับสามารถรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงนะฮะมาช่วงเช้ารับรถช่วงเที่ยงช่วงบ่ายได้เลยนะครับผมล้างรถรอเลย นะครับต่างจังหวัดเงื่อนไขเดียวกันนะครับนะฮะแล้วก็กลุ่มอาชีพอื่นๆนะฮะขอคุยรายละเอียดก่อนนะครับค้าขายค้าขายออนไลน์ค้าขายมีหน้าร้านนะครับเกษตรกรนะทำทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาต่างๆนะขอคุยรายละเอียดก่อนนะครับผมนะหากสนใจคันนี้สามารถโอนจองได้ที่บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับตามที่ผมขึ้นในนี้นะนะครับเจ้าของบริษัทพี่เป็นบัญชีของเจ้าของบริษัทเจ้าของบริษัทจะเช็คยอดโอนจองด้วยตัวเองด้วยนะนะครับมีสองบัญชีนะครับ เอส ซี บี กับกสิกรนะสองบัญชีนี้เท่านั้นนะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับอ่ะไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆนะตอนนี้ Fortuner เข้ามาค่อนข้างเยอะนะสีขาวก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะใครกำลังหาอยู่นะครับในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับนะจัดไฟนงไฟแนนซ์นะครับก็กว่าจะผ่อนก็นู่นน่ะพฤศจิกาธันวาพอดีนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลด้วยรถครอบครัวจำเป็นนะพี่นะไปกันหลายหลายคนนะครับโอเคเดี๋ยวไว้ประมาณนี้นะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ